สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากบริทายมาหลายหนางานนะครับ หนางานนี้ง่ายง่องเลยครับ ขอทายจะคลิปครับผม เมื่อนี้กับผ้ามา รับจอบอยู่ทั้งเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ มาเคลียร์ลิง ป่าไม้น้อยพี่น้องเพิ่นจะลงสวนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับบ้านหนองตอแก้วตำบลขี้เหล็กนะครับผม แถวบ้านหัวเรือนะครับ เลยบ้านหัวเรือขึ้นมาอยู่น้อยหนึงพี่น้อง ผมก็ได้เคลียร์ไม้น้อยออกเบิดนะครับกับหญ้าบ้านนี้ก็ให้สร้างเรียบเพิ่นเป็นผู้ไถครับ สูตรเก่าพี่น้องแสกกลางออกให้เพิ่นครับแสกกลางออกแล้วก็เอาไม้เขามาตอมเขาครับ นี่ก็เป็นหนางานรับจอบพี่น้อง บ่แม่นหนางานใหญ่งานหลวงนะครับอยู่นี่เนี่ยที่ก็สามไร่ครับ รับจบเพิ่นไร่ละสองพันบาทครับกวดไม้ใส่แล้วก็ปรับเล็กน้อยครับแล้วก็ลงหางสาม ก็บ่ได้ว่าปรับงามนะพี่น้องปรับให้มันเป็นตะมึงครับแล้วก็ลงหางมันจังก่อนกี่ไถมันจังเสมอกันคือว่าล่ะพี่น้อง คือพื้นที่เก่าตรงนี้เพิ่น ปลูกทุเรียนนะครับเพิ่นยกร่องไว้ เนี่ยเมืองจากร่องนาจะเป็นรถไถใหญ่ยกนะพี่น้องมันมันร่องใหญ่คู่ใหญ่ครับ มาเสียเวลาเนี่ยก็ตอนลบร่องนี่แหละพี่น้องดินมันแข็งครับดินทรายปนดินโพนครับ โอ้เมืองบ่เป็นเลยครับผม ไงกุ๊บที่พี่น้องเลย ขนาดเขตอำเภอเมืองครับ ที่ชุมชนอีกต่างหากผม มีแต่เฮือนคนครับบริเวณแถวนี้ <laughs> ก็ว่าสิเอามันจบก่อนสี่หาโมงแลงนะครับย่านคำมาแรงมาย่านเพิ่นว่าให้ครับมันที่ชุมชน เฮ็ดเดือกหลายก็เกรงใจเพิ่นครับ แถวนี้ พี่กายนี่ก็ได้มาปรับสวนของพริกให้เพิ่นอยู่นี่นะครับงานหนึ่งพี่น้องพี่กายนี่ กับไรสวนหญ้า มาปีนี้เพิ่นก็ให้มา เฮ็ดที่ข้างกันให้ครับ สร้างเรียบเฮาไถคือเป็น เป๊ะๆบ่นี่พี่น้อง <laughs> ก็เลี้ยงพานมันเขาใหม่เขามือมาได้ครับแนวโดนๆได้บายเทื่อเพิ่นก็ได้ พอได้มาขับซอยนำพี่น้อง มันไงหลายครับ ดินเขาแป้งครับ มือผมมันในเฮียพี่น้อง ลำปึ๊ดเลย โอ้เอาขึ้นแน่ หางก็เดียงก็ดีหาง <laughs> โอ้หมดไปปานยังเลยพี่น้อง ต่างเรียบเฮาก็ได้ มองเลือกก็บ่ยกซอยเลยครับ เอ้าบ่ว่ากัน ปกติการไถของเฮาก็ มองเลิกเฮาก็ยกคืนครับ มองไถมันบ่เข้าเฮาก็กดลงพี่น้อง เลี้ยงมันนำครับ เออ คือสิบ่โดนดอกพี่น้องไถกะตอนนี้กะ เหลือขางละงานก็น่าสิเลี้ยวครับ ที่สามไร่ไถไปแล้วสูสี สองไร่ครับ ไร่กลัว นี่ครับไม้ก็เป็นไม้หน่อยเนี่ยพี่น้องไม้แบบว่า มันเป็นไร่เก่าจังซี่แหละครับ แต่บ่ได้ปลูกมาสองสามปีสี่ห้าปี หุ่นไม้ก็ขึ้นครับบาดนี้ก็ เลยมาปรับออกครับ โอ้โหว่าเพิ่นสิลงหยังพี่น้องได้ยินว่าน่าจะบักพริกคือเก่านะครับผม แถวนี้เพิ่นนิยมปลูกพริกครับ งานเก่าบ่ทันได้แล้วพี่น้องครับมาหารับจอบไปเรื่อยๆสักวันครับ มาหารับจอบทางไกลก่อนครับ ไร่ละสองพันจบที่หกพันบาทพี่น้อง ขี่ออกมาจากบ้านก็ ตั้งแต่หกโมงครึ่งเจ็ดโมงพี่น้อง มาฮอดหน้างานก็แปดโมงกว่าครับระยะทางก็ ประมาณยี่สิบโล เพราะว่าบ้านผมไปเมืองก็สูสีสามสิบกิโลพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ เกือบฮอดเมืองบันว่า กะช่วงนี้รถกระบะก็บ่อยู่ครับรถกระบะลากผมก็ไปเฮ็ด สีปะผุนะครับกระบะสีกพี่น้อง เปลี่ยนเป็นสีเขียวไปในโตเลยครับ ก็เลยเอารถไถเลียนมาเอาครับพี่น้องทำลายดอกยางไปในโตเลย ไปเบิดรับจบให้เบิดครับว่าแต่มาบอกมาจ้าง ส่วนทางอาจารย์ต่อมก็โทรนำอยู่พี่น้องเลย จักมือได้นะครับสิได้ไปหาเพิ่นงานเจ้าของก็เคลียร์ออกท่านได้แล้วอยู่ครับ พอสิแล้วงานเก่าก็มีงานใหม่มาอีกครับพอได้เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่างานบ่ใหญ่ดอกพี่น้องปีนี้ หม่องละหกเจ็ดแปดพันเก้าพันครับ หม่องละหมื่นก็บ่ทันเห็นครับโดนโดนพอเทื่อหมื่นสองหมื่นก็มีโดนโดนพอเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าอย่างนี้ก็มีแต่หกเจ็ดพันไปเรื่อยครับพอได้เฮ็ดมื้อๆไป ก็คือว่าล่ะพี่น้อง บ่ต้องการ งานใหญ่แต่ก็ต้องการแบบมีทุกมื้อแนวนี้ก็ดีครับบ่บ่ต้องให้มีมื้อหยุดเลยครับพอได้ส่งงวดรถนำแหน่ เฮ็ดไปเรื่อยนะพี่น้องมื้อละห้าหกพันนะครับ มื้อใดประมาณสี่พันก็มีครับผม <laughs> มื้อใดประมาณก็หกเจ็ดพันก็มีนะครับผม ก็อยู่กับหน้างานเท่านั้นครับบางที่มันเมื่อยมันหยังคือไงหยังสีมันก็ เขียวรถได้เขียวได้อยู่พี่น้องแต่คนนะครับสิไปก่อนรถ แบบว่าจอดหัวงานนี่ต้องหยุดหายใจซะก่อนนะพี่น้องมันไงหลายครับ เมืองที่พี่น้องดินเขาแป้ง มาพันสามบ่ได้ขายออกอีกครับ เรียกเน็กหนาเนี่ยจักหน่อยอยู่ นี่ไอ้หนุ่มเบียดแดงโทรมายังอีกวัน สร้างเรียบเพิ่นก็ยังดัดข้องดัดบ่ทันได้นะครับ ปกติการไถนี่เราก็ต้องพยายามเฮ็ดให้ข้องมันซื่อให้มันตรงตลอดครับบ่ให้มันเป๋หน้าเป๋หลัง เอาหัดไปเรื่อยได้ก็เก่งเองครับผม สร้างเรียบเราก็อยากได้รถฟอร์ดครับตอนนี้ รอทั้งเอื้อยทั้งพ่อแม่อนุมัติอยู่ว่าซั่นครับ ที่แรกก็อยากได้คูโบต้าคือกันเนี่ยพี่น้องต้นทุนมันก็สูงคือว่าครับรถใหม่ ผมก็เลยแนะนำว่าเอาฟอร์ดเผาเดียวก็พอได้เฮ็ด นำกันนะครับคันแม่นว่าได้ แต่ว่าก็จักแนวใดดอกพี่น้องก็รอฟังเพิ่นก่อนว่าซั่น ถึงเทื่อมีงาน ก็พอได้ไปนำกันครับ ช่วงนี้อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็งานอ่างหลายครับพี่น้องเพิ่นว่า โทรมาหาผมอยากให้ไปคู่มือรถผมก็อยากไปอยู่ครับบางที่ งานเจ้าของมันก็มีพอได้เฮ็ดอยู่พี่น้องถามว่ามันบ่ใหญ่มันบ่ได้เงินก้อนคือเพิ่นก็แม่นนะครับแต่ว่าคันเฮาถิ่มลูกค้าเฮาไป พอเฮากลับมามันก็สิไปเป็นของผู้อื่นเบิดจังซี่ล่ะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็บ่กล้าถิ่มลูกค้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ว่าสิไล่เคลียร์งานเจ้าของให้มัน ออกให้มันบางซะก่อนครับก็สิขึ้นไปหาเพิ่น พอดีต่างถ่ารถกระบะนำครับรถกระบะเอาไปเฮ็ดสีปะผุ รถแล้วก็จังสิลากขึ้นไปครับ มีการบอกให้ผมขี่ขึ้นไปอีก โอ้ไงร้ายพี่น้องบ่เห็นหอดรถ โอ้ยมันแนวอะไรเนาะบานนี้ โบเป็นตะเมืองเลยพี่น้องมันฝุ่น เต็มไปเลยเลยครับ ครับคันหัวเพิ่นก็แบบทันสมัยเลยครับผม ปรับเล็กๆน้อยๆครับลงหาง สิมีสองต่อครับเดี๋ยวออกบ่ได้เอาออกได้ประมาณสามตัวต่อใหญ่นะครับมันสิอยู่แถวดินทราย พอสองต่อนี่มันอยู่ดินโพนพี่น้องเลยเอาออกให้เพิ่นบ่ได้นะครับ มันปาดบ่ลงพี่น้อง นี่พี่กายผมก็ได้มาไล่สวนพริกให้เพิ่นครับบักพริกเงินล้านเพิ่นพี่น้อง สิบไร่พุ่นครับ สิบไร่หรือเจ็ดไร่นี่แหละพี่น้องผมก็จำบ่ได้ แต่ว่าอู้งามครับ เพิ่นเก็บไปแล้วครับรอดหนึ่งเพิ่นว่า รอดหนึ่งผ่านไปกับท่าน ท่านเก้าสิบบ่พี่น้องเพิ่นว่า ท่านโลละเก้าสิบก็สิถุงละเก้าร้อยพุ่นนะครับ สิบถุงละเก้าพันร้อยถุงละเก้าหมื่น โอ้ยพี่น้องสุดสายหูสายตา งามครับ นี่แหละพี่น้องผู้เพิ่นจ้างมาเฮ็ด กะที่อ้ายที่ใส่นะครับ ทีมงานเพิ่นก็มีรถอัดเฟืองรถเกี่ยวรถไถคือกันครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีรถไถใหญ่ครับเพิ่นก็ เลยได้จ้างเพิ่นอยากลงหางสามครับแล้วก็อยากปรับเพิ่นเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องมันกกใหม่ เครื่องไรดินแน่ เอ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง คือสิอีกบ่หลายคลิปแล้วครับก็สิได้ไปหาเพิ่นอยู่ดอกอาจารย์ใหญ่ก็ได้ สิชมงานครูอยู่ดอกพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นนะครับไปติดตามชมกันเมืองสิได้ไปไว้บ่ เอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ